ขับรถไฟฟ้ามาครบหนึ่งปีแล้ว สี่หมื่น กว่าโลนะ ประหยัดจริงไหม ต้องเจออะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกัน ข้อดีเลยประหยัดจริงครับ ปกติเติมคันเก่าผมนะครับ เดือนประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ส่วนคันนี้ก็ สามพัน บวกลบนะครับ ค่าไฟนะ มันเป็นค่าไฟที่เพิ่มจากไฟบ้านผมมานะ เพิ่มมามา สามพัน บวกลบนิดๆนะครับ ผมยอมรับประหยัด ข้อดีข้อหนึ่งนะครับ รถมันจะเสียงเงียบ มันจะไม่มีมลพิษ เวลาเราไปจอดหน้าบ้านใคร จอดหน้าร้านค้า เวลาเรารับส่งลูก หรือรอรับลูกที่เรียนพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ไปรบกวนข้างๆนะครับ ก็อันเนี้ยก็ชอบนะครับ เรามาจอดนั่งรอข้างในเปิดแอร์ดูหนัง Netflix อะไรเงี้ยได้นะ สะดวกเลย แล้วก็ข้อดีที่ชอบมากๆเลยคือระบบความปลอดภัยนะ ก็จะมีระบบความปลอดภัยเพื่อแจ้งเตือนสิ่งต่างๆ เวลารถเราเข้าใกล้ข้างหน้าอย่างเงี้ยมีอ่ามีรถมาซ้ายขวาอะไรเงี้ยมีการแจ้งเตือนแล้วความปลอดภัยเขาให้เต็มเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยความปลอดภัยให้เต็มๆจริงนะครับ ผมก็ชอบตรงนี้ อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะครับคือการบำรุงรักษาค่าบำรุงนะครับ ผมซื้อมาปีหนึ่งเนี่ยนะการบำรุงเนี่ยผมไม่เคยเอาบำรุงอะไรเลยนะ มีแค่อย่างเดียว คือสลับยางทุกหมื่นโลแค่นั้นครับ นอกนั้นก็ไม่ได้เข้าไปผ่านถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนรถน้ำมันไม่ต้องครับ อันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ ก็แค่สลับยางแค่นั้น อันนี้ก็ชอบมากๆเลยครับ ข้อดีสุดท้ายนะที่ผมชอบก็คือเหมือนผมมีปั๊มน้ำมันอยู่บ้าน ก็คือผมกลับไปบ้านเนี่ยผมก็ไปเสียบชาร์จได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปต่อคิวอะไรก็ถึงก็ขึ้นนอนได้เลย ผมชอบตรงนี้มากๆ ข้อสังเกตแล้วกันนะครับ ในการที่ว่าใช้รถไฟฟ้าแล้วมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะ จะต้องวางแผนการชาร์จไว้ระหว่างทางด้วยนะครับ ระยะทางจากบ้านเราไปจุดหมายเนี่ยครับใช้ระยะทางเท่าไหร่แล้วแบตจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ ควรที่จะหาที่ชาร์จระหว่างทางไหมหรือจะหาที่ชาร์จระหว่างกลับ หรือจะไปแล้วกลับได้เลย อันเนี้ยคนที่จะใช้รถไฟฟ้าคือต้องวางแผนนะ จุดนี้สำคัญสำหรับใครที่อยากจะได้รถไฟฟ้า อยากจะใช้รถไฟฟ้านะครับ ผมก็แนะนำว่านะ ควรจะติด wall charge ที่บ้านนะ แล้วบ้านมีพื้นที่ในการจอดด้วยนะครับ เพื่อจะเอาไว้ติดที่ชาร์จนะครับ สาเหตุคือนะครับเวลาเราชาร์จที่บ้านเนี่ยมันสะดวกสบายที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปแย่งที่ชาร์จ หรือไปเสียเวลาในการชาร์จข้างนอกนะครับนะแล้วการชาร์จข้างนอกราคาค่อนข้างจะแพงกว่าชาร์จไฟบ้านเรานะครับผมอันเนี้ยก็ใครอยากจะมีรถไฟฟ้าเนี่ยก็ควรที่จะดูจุดนี้เป็นสำคัญด้วยนะครับ มีพื้นที่ในการติดที่ชาร์จที่บ้านหรือเปล่าอ่าอันเนี้ยสำคัญนะครับจุดข้อสังเกตสำคัญเลยคือเรื่องประกันของรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะแพงกว่ารถน้ำมันครับนะไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ จะแพงกว่านะครับนะเทียบราคาเท่าๆกันนะ ยิ่งของผมนะครับเทสลาเนี่ยนะครับปีที่สองเนี่ยผมต่อประกันชั้นหนึ่งไปนะครับ ห้าหมื่นสามพัน นะเพิ่งต่อไปสดๆเลย แต่ผมเอาประกันบวกค่าชาร์จไฟบวกกันแล้วนะครับ แล้วคำนวณค่าเชื้อเพลิงของคันเก่าผมนะครับเป็นรายปีนะยังประหยัดกว่าหลายหมื่นบาทอยู่นะอันนี้ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับนะ โอเคเลย อันนี้ผมก็ยังรับได้อยู่กับค่าประกันนะครับผม สรุปใช้หนึ่งปีของผมนี่คือคุ้มนะครับ ใครที่วิ่งในเมืองบวกมี wall charge อยู่บ้านนะ เท่ากับคุ้มนะ ใครกำลังสนใจต้องการจะซื้อรถไฟฟ้า ผมมองว่าคุ้มซื้อได้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือเพื่อนท่านใดที่กำลังสนใจรถไฟฟ้าแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูนะครับ เพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้อง